ชุดประจำชนเผ่าม้งหลากสีสัน หากมองดูผิวเผินแล้ว อาจคิดว่าเป็นเส้นใยจากฝ้ายธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเป็นเส้นใยคุณภาพดีจากเปลือกของลำต้นเฮม หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากัญชง โดยชาวเขาเผ่าม้งจะปลูกและนำมาทอเป็นเครื่องนุ่งห่มมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ อีกทั้งกัญชงยังผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่าม้งตั้งแต่เกิดจนตาย ในปีพุทธศักราช 2547 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงสนพระทัยผลิตภัณฑ์จากเฮมหรือกัญชง และได้มีพระราชสวนีให้มีการศึกษาการเพาะปลูกกัญชงอย่างจริงจังในประเทศไทย เพื่อส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้จากการผลิตหัตถกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยทรงมีพระราชสวนีเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2546 ว่า โดยเฉพาะกัญชงให้พิจารณาข้อดีและตัดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไป ก็จะส่งเสริมให้เป็นพืชเศรษฐกิจได้ เพราะเส้นใยที่มีคุณภาพ และในปีพุทธศักราช 2547 ว่า สมควรศึกษาและส่งเสริมให้เกษตรกรชาวเขาปลูกกัญชง เพื่อใช้เส้นใยผลิตเครื่องนุ่งห่มและจำหน่ายเป็นรายได้
เส้นใยเขามีจุดเด่นก็คือเรื่องของความเหนียว ความทน ความแข็งแรง แล้วก็มีความนุ่มนะคะ แล้วก็ใส่สบาย ถ้าหากว่ามีการแปรรูปมาเป็นเส้นด้ายหรือทำเป็นเสื้อผ้าที่ถูกต้องนะคะ เหมาะในการที่จะสวมใส่ในบ้านเรานะคะ ทั้งในสภาพอากาศหนาวก็จะทำให้อบอุ่นนะคะ ในสภาพอากาศร้อนก็จะโปร่งระบายอากาศได้ดี แต่ในส่วนอื่นๆของเขาก็ยังเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ในเรื่องของเมล็ดของเขาเนี่ยก็จะเป็น superfood นะคะ ถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมาก บำรุงร่างกายได้ดี โดยเฉพาะในน้ำมันของเขาเนี่ยมีโอเมก้า 369 ในสัดส่วนที่เหมาะกับร่างกายมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อดอกก็มีสารสำคัญที่ไม่ใช่สารเสพติดนะคะ ก็คือ CBD เนาะก็ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้
มูลนิธิโครงการหลวงและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูง ได้ปลูกทดแทนข้าวโพด โดยนำเมล็ดพันธุ์มาให้ เนื่องจากการปลูกเพื่อใช้เส้นใย ต้องใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพจำนวนมาก ที่สำคัญยังสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน ทั้งเปลือก แกน เมล็ด ช่อดอกและใบ โดยมีการวิจัยต่อยอดทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หลากหลาย จากพระราชสวนีในปี 2547 จุดก่อกำเนิดของผลิตภัณฑ์กัญชงที่แพร่หลายจนถึงปัจจุบัน ได้สร้างงานสร้างอาชีพด้านศิลปะหัตถกรรมให้กับชาวม้ง ทำให้มีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก
ท่านก็ส่งเสริมให้เรา ก็ท่านบอกเราไม่ต้องทิ้ง อัตลักษณ์ของเราคือเราต้องอยู่กับกัญชงเราก็ ยังไงเราก็ต้องอยู่กับกัญชงแล้วอยู่แล้วแต่ท่านก็บอกให้เราอยู่ตามวิถีชีวิตของเราดีที่สุดขอขอบคุณสมเด็จพระพันปีหลวงที่ท่านสนับสนุนมาช่วยให้กลุ่มแม่บ้านเรามีรายได้แล้วก็ทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นท่านก็ยังมาช่วยให้ลูกหลานเราได้เรียนหนังสือเพราะ มีโรงเรียนให้เราให้หมู่บ้าน สูมั่ง只要叫人读老师，สูมั่ง要背梦来做啥，还得个比较梦。
พระเมตตาหนุนนำใจผองไทยเทิด ก่อกำเนิดเกิดผลบนที่สูง สารสายใยแห่งรักคอยชักจูง แนะปรับปรุงเสริมส่งคงหัตถกรรม ทั้งลำต้นผลเมล็ดช่อดอกใบ เปลือกนั้นไซนำเส้นใยมาสืบสาน ร้อยด้วยรักถักทอด้วยสายสัมพันธ์ ประโยชน์สารพันมหัศจรรย์พืชกัญชง